เราก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปหาช้างกันค่ะ สาว พลายทองคำ น้องมองกล้องด้วยอะ ถ่ายข้างหลังอ่ะ ไม่รู้
ถ่ายดีๆเดี๋ยว
ถ่ายข้าง
คือแบบ น้องอ่ะเคยให้อาหารน้องใช่ไหมคือน้องอาจจะไม่ชอบกินมันแก้วเว้ยคือเราอ่ะมันจะมีอ้อยมีกล้วยใช่ปะทีเนี้ยเราให้หมดแล้วเขาให้มันแก้วน้องหยิบแล้วน้องให้ควานช้างน้องไม่กิน
เออ
<laughs> น้องไม่เอาเข้าปากเออ
อ๋อเหรอ
แล้วทีนี้ เมื่อกี้ถ่ายรูปน้องก็คือแบบ acting เล่นใหญ่มากแล้วแบบ นี่แหละคือความรักของคือความน่ารักของช้างเว้ย
เออฉลาดน้องฉลาด
เราก็เลยชอบ ร้อน
อันไหนเมื่อกี้อะไรนะ
อันนี้พังกำไร อันนี้น้องยังตั้งท้องอยู่ก็คือยังมีอีกหนึ่งเชือกอยู่ในท้อง
อ่าท้อง
แต่จำไม่ได้ว่าในในท้องค่ะชื่อว่าอะไร แต่ว่ามีมีมีตัว
โอเค
อ๋อเหนื่อยมาก
มากร้อนมากแต่ว่าสนุกมากเลยนะทุกคนไม่คิดว่าจะมาวัดจะมาจะสนุกอ่ะ
ใช่คือแบบ มาเพราะมาหาพายแบงค์โดยเฉพาะเลยเว้ยคือ นางน่ารักมากบอกเลยนะว่าใครจะมาพายแบงค์กับพายกับพังกำไรแล้วก็พังบัวขาว
ต้องมาหาจริงๆ คือแบบถ้ามาหานางอะจากเศร้าๆจากเบื่อๆคือหายเบื่อหายคิดมากเลยเว้ยโดนโดน
ช้างเคาะหัวด้วยอ่ะ